สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา คนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ รัก เสน่ห์ เคยได้ยินคำว่าเสน่ห์จันแดงไหมครับผม ดวงชะตาของคนลายมือกากบาท จะเป็นเหมือนดังเสน่ห์จันแดงจริงหรือไม่ เรามารับฟังกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงโดยการดูจากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น กับคนลายมือกากบาท และเป็นการเจาะดวงชะตาโดยการเปิดไพ่ยิปซี เจาะเรื่องราวต่างๆว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ดวงชะตาของคนลายมือกากบาทก่อนอื่นขอให้ท่านรับโชคกันก่อนนะครับ ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเมตตาประทานพรประทานโชคแก่คนลายมือกากบาท ขอให้ท่านรับกับความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รักเสน่ห์จันแดงจะเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน บางคนอาจจะไม่รู้ความหมายของรักเสน่ห์จันแดง ความรักจะเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท และท่านจะมีเสน่ห์จันแดงเกิดขึ้น บางคนอาจจะไม่เคยเห็น อาจจะไม่เคยได้ยินว่าเสน่ห์จันแดงเป็นอย่างไร เสน่ห์จันแดงเป็นว่านชนิดหนึ่ง แต่ความหมายของมันเป็นที่น่า ชื่นอกชื่นใจมาก ใครๆก็อยากได้ บางที่ถึงกับใช้ว่านนี้ไปทำวัตถุมงคล เสน่ห์จันแดงเปรียบเหมือนดังว่าเป็นคนมีณเมตตามหานิยม เป็นคนที่ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็หลง ดวงชะตาฟ้ากำหนดเอาไว้แล้ว แต่ว่าบางคนก็จะต้องมีเครื่องสำอาง ท่านก็ลองสังเกตดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งจริงหรือเปล่า ถ้าท่านมีเครื่องสำอางโปะหน้า ก็ทำให้ท่านดูดีขึ้นมาทันที จากผู้หญิงดูหน้าธรรมดา ก็กลายเป็นคนที่ดูสง่าไฮโซ ดูเลิศหรู ผู้ชายก็เช่นเดียวกัน ดวงชะตาฟ้ากำหนด แต่ว่าคนเราก็ต้องมีของดีพกติดตัว เชื่อกันว่าคนลายมือกากบาทจะมีของดีพกติดตัว เหมือนกับเป็นคนที่มีพลังเซนส์อะไรบางอย่างที่ติดอยู่กับหน้าของท่าน เสน่ห์จันแดงคือเมตตามหานิยม ดวงชะตาฟ้ากำหนด เสน่ห์จันแดงเป็นเมตตามหานิยม และเป็นทางด้านเสริมโชคลาภวาสนา ใครมีพบไว้ก็เหมือนจะมีโชคลาภ โดยคนโบราณเชื่อกันว่า ผู้ใดที่มีว่านชนิดนี้ หรือว่ามีเสน่ห์จันแดงพบติดตัวไว้ อย่างเช่นคนลายมือกากบาทครับ เขาเชื่อกันว่าจะเป็นคนที่มีนิยมชื่นชอบ เป็นคนที่รักของผู้คนรอบตัว เป็นคนที่เคารพน่านับถือมากที่สุด และยำเกรงเป็นอย่างมาก ช่วยในการเรียกเงินเรียกทรัพย์ การทำมาค้าขาย เกิดขึ้นกับคนที่มีเสน่ห์จันแดง แล้วคนลายมือกากบาทมีเสน่ห์จันแดงติดตัวมาจริงหรือไม่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ว่าคนที่มีลายมือกากบาท ที่มีลายมือกากบาทก็คือ X ตรงกลางฝ่ามือ พูดกันชัดๆนะครับ ต้องเป็น X ตรงกลางฝ่ามือ ไม่ใช่สลับเป็นกากบาททั่วลายมือไปหมด อย่างนั้นไม่นับนะครับ บอกไว้ก่อน ท่านอาจจะงงว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นรูป X ตรงกลางฝ่ามือเลย ชัดๆเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่นะครับ กิจการเจริญรุ่งเรือง ผู้ที่เสาะหาแสวงหาโชค เสี่ยงทายเกี่ยวกับทางด้านเรื่องโชคลาภ จะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นคนลายมือกากบาทที่มีเส้นตรงกลางฝ่ามือที่ชัดเจนอย่างมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์จันแดง ธุรกิจการงานของคุณจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ประสมเร็จ เป็นไปได้ด้วยดี สิ่งดีๆจะกำเนิดแก่ตัวท่าน แต่แน่นอนครับ อะไรที่ดีมากเกินไป มันก็จะมีผลข้างเคียงด้วย เสน่ห์จันแดงเขาเชื่อกันว่าใครมีเอาไว้ ใครอยู่กับคนที่มีเสน่ห์จันแดงอยู่ข้างกาย จะรู้สึกเร่าร้อน รู้สึกหลงไหลในเสน่ห์ หรือว่ามีอารมณ์ทางเพศก็เป็นไปได้อย่างมาก เพราะฉะนั้นควรที่จะใช้อย่างเหมาะสม แต่ว่าคนลายมือกากบาทมีติดตัวมาแต่กำเนิด เขาเชื่อกันอย่างนั้น จะจริงไม่จริงใช้วิจารณญาณนะครับ แต่จะให้บอกว่ามีทุกคนเสมอไปก็คงเป็นไม่ได้ บางคนอาจจะมีต้องดูจากลายมือโดยรวม ว่าลายมือของท่านมีเส้นมหาเสน่ห์เกิดขึ้นกับตัวท่านหรือไม่ ถ้าผสมผสานกับลายมือกากบาทแล้ว แปลว่าท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์จันแดงพบติดตัวไว้ ไม่ใช่เป็นว่านพบติดตัวหรือว่าอย่างไรนะครับ เป็นอะไรบางอย่างที่พบมาแต่กำเนิด เป็นพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวกายของท่าน บางคนอาจจะได้กลิ่นตัวกายของท่าน รู้สึกว่าจะมีกลิ่นที่เล้าลม เล้าอารมณ์เกิดขึ้น อยากจะมาดม อยากจะมาจูบ อยากจะมาหอม นี่แหละครับ คือเสน่ห์จันแดง โอเคครับ ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้น การค้าเจริญรุ่งเรือง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ ขอให้ท่านสมหวังทุกประการ รับฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณ นะครับผม ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ